สวัสดีนะครับ เช้าวัน เสาร์ที่ 28 มิถุนายน 2568นะครับเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อ่ะครับ เด็กน้อยๆโอ้ได้กันแล้วนะครับท่านนั้นไปเบิ่งกันนะได้กันแล้วได้กันแล้วนะครับ ได้กันแล้วเจ้าบาท
บ่แพงดอกคนขายอยู่บ่แพง บ่แพงคนขายอยู่
เวียดนามขาดทุนหลาย
แพงใส่ง่วงคนบ่แพงดอก
<laughs> เศร้าอะไรมันได้กันนี่
300
เศร้า3 300 ครับ
ซื้อแพงกูนี่แน่
มันจะแพงมันจะไถเดี๋ยวใช้มาขายแพงแล้วมันแพงหรอก
มีใครมี มีใครให้มากกว่านี้ไหม
มีใครสื่อ ขึ้น หน้า ไหม
ไม่เอาลูกชายบ่หนีลูกชายยืนโอ้ก็ต้อน
ครับ ไปแล้วนะครับเศร้า3เศร้า3 300นะครับ คุณอ้วนนะครับ ไปเที่ยวเวียดนามนะครับ สูง130นะครับสูงประมาณ130นะครับ โอ้บอกปูใหญ่ได้กันแล้วนะครับบอกปูใหญ่ได้กันแล้วนะครับ ได้กันแล้วได้กันแล้วนะครับโอ้ ได้กันจะบาทนอนนะ ปูใหญ่ ครับ150บวก คุณครับ BD 21นะครับ เวียดนามซื้อจักบาทครับ
48,000
48,000 48นะครับ โอ้ป๋ามันว่า ขาดทุน5,000โอ้เบิ่นี่ คุณนะ ป๋าว่าขาดทุน5,000เงินนะครับคุณนะครับ บักใหญ่นะครับ48นะครับ คุณครับ จะขาย48,000นะครับ ครับ
ไปไปไปรถเดี๋ยวว่าต้องเอา
เล็กหน่อยโอ้ ครับ เล็กหน่อย นะครับทางนี้กำลังตอนซิวซิวยังไง ครับ34นะครับ นี่34นะครับ 34เปิดมา37นะครับเปิดมา37เลย34นะครับ ซิว ฉีดไปแล้วนะครับ นะครับ ครับ วันนี้ทีมเวียดนามก็ซื้อดีนะครับ แต่ว่าทางเวียดนามสาแก้วซื้อบ่นับซื้อเอื้อยนะวันนี้นะครับเพิ่งจะขึ้นหลักหน่วยนะครับ ทางนั้นนะที่ดี6สีชมพูนะครับ ครับนี่ขอกสอเสือนะ34ตัวนะครับ เนี่ยขอกที่เอหานะครับมีแต่หลักหน่วยนะครับมื้อนี้นะครับ สื่อหลักหน่วย นะครับ ขอก ST 25นะครับ ครับนั่นขึ้นมาเนี่ยนะครับ ครับ25ตัวนะครับของเวียดนามทีมสาแก้วนะครับ นี่ตัวนี้สูง140บวก ให้คำแรกกัน18,000เลย โอ้นะครับ เป็นควายผอมนะครับแต่ว่าโครงสร้างใหญ่นะครับ โอ้ ตก
แต่ขายลูกมันเหรอจังแย่เนาะ เราก็ซื้อลูกเนาะ
เป็นยังไงครับ ทางนั้นได้กันอีกแล้วครับได้กันอีกแล้ว ได้กันปะ ยกพ่วง โอ้ อ้วนดีนะ
43,500บ่ได้ครับบ่ได้
ไม่แพงก็ไม่ต้องซื้อไงลูกพี่
นะ
ผมก็ขาดทุนไง
ไปขายเนี่ยบ้านเนาะ นั่นขายก็เหมือนขาดทุน
เอาอีก1,000ไป ตัวดีอยู่
ยังไปเรียนแค่2 ปี
ยังไง
เอาคำสุดท้ายอีก500ไปขายไม่ ต้องคิด ไม่ต้องคิด500ใช่ไหม อะไรก่อน
เหลืออยู่นะครับ ขาดอีก500
ไม่500
อีก500 500นะครับ
ต่อนะต่อมาต้องเข้าแล้วถึงป่านนี้ยังไม่ซื้อเลย
โอ้
พวกหานี่เลยพี่ท่านใหญ่นะ ลูกมันก็ตัวดีด้วย500ไม่500มาขาย ไหน ไม่500ไม่ได้500มาขาย
21,300นะครับ เอาวะ
ลงมาเยอะแล้ว
สูง130นะ ยังต่อกันอยู่นะครับ เอาวะได้ปะ21,500ครับ เนี่ยลูกสูง130นะครับ ก็บ่อ้วนบันไดแต่ว่าใหญ่นะครับได้ใหญ่อยู่นะครับ มื้อนี้นะครับคุณนะบักใหญ่ ครับ ได้กันบ่นะครับ ขาดกันอยู่นะครับ200จ้ะ โอ้ถ้าคุณได้ อันนี้คมหน่อยๆ18นะครับ คมหน่อยๆ18นี่นะครับ เอาวะนี่ได้กันวะนี่
บ่หามซื้อไหนเท่าไหร่นี่ โอ้ยผมบ่ขายเลยขาดทุนผมขายเลยนี่ บ่ขอกันไว้นี่ บ่เฮีย หามซื้อไหนบ่ได้ขายเลย
แรกเลยครับ
3,500อยู่นี่กูซื้อ4,000อยู่นี่
สุดๆเท่าไหร่ครับ
ซิวมาให้33,500นะครับ ครับคุณแม่เพิ่นว่า คุณแม่มันมาให้13เหมือนครับเปิดมา18,000ให้เปิดคำแรกกันให้13ต่อกันอยู่นะครับ ใกล้สิได้ก็ได้ยับใส่กันอีก1,000ก็คือเลยนะ ผมว่า500
500เต็มๆมา400 300 400อย่างนี้
<laughs> วนเวียดนามยังวนอีก100นะครับเอา
อีกแล้ว
21,500
เจ็บอีกแล้ว
21,500นะครับ จบนะครับ โคมแม่ลูกนะครับ สูง130บวกนะครับ
ให้บอแม่ได้